นะครับพี่น้อง หาขุดปูครับผมขุดปู หาขุดปูครับผม นี่ครับโอ้เจอแล้ว โอ้ อืม นี่ครับตัวใหญ่ อืม ไปเร็วนี่ ปูปูนี่ อือ
เฮิมๆกำลังดี
กำลังเยิ้มเลย
อืม
เยิ้ม
โอ้โห
<laughs> รุดเลยเห็นปะ
หลุดเลย
นั่นแหละมันเป็นน้ำ
ไหนลองดูซิตัวซิตา
อ่ะลองดู
อ่ะเขาถ่ายเสร็จก่อน เอาเลย ก็กินนี่แหละ
เนื้อ
อ๋อมันเฮิมเฮิมอย่างนี้นะ
เอาตาลอง
อืม